ค่ะ
เข้าแทบทุกงวดนะครับคำนวณนี้ไม่ใช่ไม่เข้า
โอ้
นาน
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวกลับก็แปดเจ็ด แต่งวดเจ็ด เจ็ดเก้ากับศูนย์สามแล้วเข้าตรงๆเลย
ครับ
เข้าทุกงวด
เข้าบนเข้าล่างเลยเจ็ดเก้าเข้าล่างศูนย์สามเข้าข้างบน
ป้า
อื ม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับครับวันนี้เรามาเจอ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี พ่อที่ถูกหกสองหกนะครับผม ครับวันนี้คุณพ่อก็ จะมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ ต่องวดให้ฟังเลยนะครับเนาะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปนะให้ เอฟ ซี มาดูก่อนนะครับเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็กิโลรถมาก็
ครับ เมื่อวานนะไม่มีนะครับจอมปลวก
เจ็ดสองศูนย์
หลังหลังปู่ย่าเนี่ยครับ นี่จอมปลวกกำลังขึ้นเลยนะฮะ
กิโลรถมาก็สองเจ็ดศูนย์
จอมปลวกนี่กำลังขึ้นเลยนะครับ
โอปอลืมกุญแจก็หนึ่งเจ็ดศูนย์
เอฟซี ครับ เจอเจอเหตุการณ์แบบนี้เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มาหมายความว่ายังไงนะครับ
ไม่หยังเนาะโอปอ
นะฮะจอมปลวกนะครับเจอจอมปลวกนะครับเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
อ้อ เจอหยังเกาะเจอหยังเกาะ
เนี่ยเนี่ยจอมปลวกนะครับ
เดี๋ยวเด้อบาทนี่จอมปลวกมาแต่ไส
อืม ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่หลังศาลพอดีเลย
คือบ่เคยมีจักเทียเอ้า
อ่า เนี่ย
อือบาทนี่จอมปลวกขึ้นไหมตัวนี่
จอมปลวกขึ้นมาใหม่ครับไม่มีเมื่อวานไม่มีครับ
เมื่อวานคือบ่มีเหรอ
อืม
อ้าติโถ
เอาไม่ใช่
เอา
ปู่ย่าจะให้โชคแล้วเปล่า
อันมาพร้อมพ่อนี่พ่น <laughs> พ่อมานอนนี่ขึ้นเดียวจอมปลวกขึ้นเลย
ครับ ครับผม
เอ้ามันคือขึ้นได้ไงแท้เนาะ
จังว่าล่ะ
ครับผม
เอฟ ซี ทั่ว
ทั่วประเทศ
เดิน
ประเทศเลยครับ
เลยค่ะ
เดินทางมาจากกรุงเทพเลยพ่อ
เดินทางมาจากกรุงเทพเลย
อืม
อืม
มานอนขึ้นเดียวจอมปลวกขึ้น
ครับ
พ่อมานอน
พ่อได้เป็นคนเห็นนี่เมื่อเช้าเนี่ย
พ่อมานอนคืนเดียว
อืม
แล้วเมื่อคืนมาก็เป็นเรื่องบังเอิญ
อืม
เรื่องเรื่องบังเอิญเห็นรถ
พ่อ ตั้งกิโลรถมาจากกรุงเทพ
ครับ
รวมแล้วมาถึงที่นี่เจ็ด ร้อยยี่สิบโล
ครับ
แล้วเมื่อคืนแล้วก็ไม่ โอปอไปลืมกุญแจ
ครับ
ที่ห้อง หนึ่งเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับผม
แล้วเช้านี้มาจด ขอหวยเราก็ได้ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ อืมตรงกันอีกแล้ว
ตรงกันอีกแล้วศูนย์เจ็ด เผื่อเป็นแนวทางครับ
เอาพ่อถ้าเจอเหตุการณ์แบบอย่างเงี้ยครับจอมปลวกมาอย่างนี้เป็นแบบไหนครับพ่อผมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้
ไอ้นี่ พ่อไม่รู้นะไอ้เรื่องจอมปลวกเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นโดยบังเอิญเมื่อคืนนี้ไม่มีว่ะ
เอออยู่ เออมาขึ้นตอนเช้านี่นะพ่อเนาะ เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับผมเป็นแบบไหนยังไงครับจะมีโชคไหมหรือว่ายังไงครับผม เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะ
แต่ตามหลักเขาว่าจอมปลวกขึ้น มีโชคนะ
ใช่ไหมครับพ่อ
มีโชค
ต้องต้องถามคนคนคนเฒ่าคนแก่คนที่อยู่ก่อนนะฮะ
อืม มีโชคแต่ว่าทำไมเนี่ย ศูนย์เจ็ดเนี่ย มันมาตลอดแล้วก็ อธิษฐานขอ
ครับ
แล้วเราก็ได้ห้าศูนย์เจ็ด
อ
โอื
ม
้
กิโลรถมา ก็ได้ เจ็ดสองศูนย์
ครับ
ก็อยู่ในศูนย์เจ็ด
อืม
ก็คือเน้นๆคือ
อืม
ศูนย์เจ็ดนะพ่อเนาะ
ศูนย์เจ็ด ถ้า
อืม
ถ้าไม่มาลาววันนี้ก็เอาไป รัฐบาลได้ครับ
ลาวนี่ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
จดไว้ก่อนอืม
ตัด
ตัดเล่นเอา
อืม ตัดเล่น
บานนี้เลขง่ายนี่ตัวใดก็พอ
เลขที่พ่อให้เมื่อคืนนี้ก็เจ็ดศูนย์
นั่น
เจ็ดศูนย์แปดสองแล้วก็สี่สอง
เจ็ดศูนย์
แปดสอง
แปดสอง
สี่สอง
สี่สองโอ้ตรงไม่ดวงฝันเลยเนาะ
แล้วของเบิกทรัพย์ก็เจ็ดสองไม่ใช่ตัวที่
เจ็ดสอง
จ้าเจ็ดสอง
อืม
เบอร์อันนี้คือสูตรคำนวณพ่อ
อ่าใช่
พอมีสูตรคำนวณ
มีสูตรคำนวณ
ค่ะมีทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะ
แต่เข้าแทบทุกงวดนะครับคำนวณนี่ไม่ใช่ไม่เข้า
โอ้
นาน
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวกลับก็แปดเจ็ด แต่งวดเจ็ด เจ็ดเก้ากับศูนย์สามแล้วเข้าตรงๆเลย
ครับ
เข้าทุกงวด
เข้าบนเข้าล่างเลยเจ็ดเก้าเข้าล่างศูนย์สามเข้าข้างบน
ปา
อื
ด
งวดที่
ม
ศูนย์สามกับเจ็ดเก้านะ
ครับ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่า ส่งไปแล้วเขาบอกว่าหวยอั้นไม่รับโอ้โห
โอ้จนเขาบ่ขายให้
ไม่ขายให้เลย
โอ้บานนี้
ไม่อั้นตัวไหนนะอั้นเฉพาะเจ็ดเก้าด้วยศูนย์สามก็อั้น
เออคือหูแถวันสิออกว่าติ
อืม
อืม
โอ้ยเสียใจมากเลยไม่ได้
อ้าโถบานนี้ คันแม่นพ่อกลับกรุงเทพแล้วนี่ กะสิให้ เอฟ ซี โทรถามพ่อนี่ก็สิได้อยู่ได้เนาะพ่อว่างอยู่ได้เนาะ
ได้ได้
อืม
ขอให้เอาดูวันนี้ก่อน
อืม
ถ้าวันนี้ แนวทางตัวนี้มัน อย่างที่เราคิดโทรหาได้เลย
อืมอืม
แนวทางวันเนี้ย
จดเบอร์โทรพ่อ
ลาวเอาลาวไว้ก่อนเนาะ เอาเบอร์โทร
อืม เดี๋ยวเด้อพ่อเตรียมจดก่อน ใช้เบอร์โทร อ่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
สี่เจ็ดเก้า
ค่ะ
สี่เจ็ดเก้าสองแปดศูนย์สี่
ค่ะ คันถืองวดนี้พ่อสิมาบนหยังก่อกับปู
มาบนเหรอ
ค่ะ
จะมาบนว่า ให้ ปลดหนี้ปลดสินได้
อืม
ถ้าจะถ้าจะมาก็ต้องมาบนเรื่องปลดหนี้ปลดสิน
อืม ครับ
ปลดหนี้ปลดสิน
อืมถ้าพ่อปลดได้พ่อจะมาช่วย เอฟ ซี สร้าง ก็มาช่วยเบิกทรัพย์สร้างที่นี่แล้วก็มาที่นี่เป็นประจำ
ค่ะ มาสร้าง
ครับผมโอ
อืมมานอนนี่แล้วเนาะพ่อ
้
อืมมาที่นี่เป็น
คือมันเกิดเหตุการณ์นะครับพ่อ
<laughs>
เออ
มาปุ๊บนะครับไฟก็เปิดได้ปั๊บ
เออ เออไฟก็
เออ
อ่า
สว่าง
ก็ง่ายไปเลยเนาะ
สว่างเลย ครับ
อืม
แล้วแถมมาจอมปลวกเพิ่งมาขึ้นอีกเนี่ยครับ
อืม
เอออีดีได้พ่อหนูเงือดแห้งหนูบ่เคย
เออ
จอมปลวกก็มาขึ้น
พ่อจักเที่ยนี่
เสร็จแล้วเรามาเสี่ยงเรามาเสี่ยงโชคมา
ครับ
ก็ได้แต่ศูนย์เจ็ด
ครับ
อืม
กิโลเดินทางก็ได้เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ มาจุดธูปได้ห้าศูนย์เจ็ดอีก
มาจุดธูปเราได้ห้าศูนย์เจ็ดอีก
นั่นคือตรงกันเด้นี่เจ็ดศูนย์
ถ้า เอฟ ซี ทุกคนชอบก็ลองตามดูครับเราวันนี้ห้าศูนย์เจ็ดตัดเอา
ค่ะ
อืม
หรือว่าบ่มักไปเลขง่ายก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าไม่ไม่มาเราก็ไปรัฐบาลก็ได้
ครับ
อืม
เป็นเหตุบังเอิญมาก
อืม
แต่จอมปลวกก็มาขึ้น
กิโลที่เดินทางมานี่คือพ่อจับกิโลไว้
จับกิโลตั้งจี
เจ็ดร้อยยี่สิบโล
พี เอส มา เจ็ดร้อยยี่สิบ
บานนี้เบิกทรัพย์เมื่อวานนี่พ่อมาเบิกทรัพย์ไปลืมโทรศัพท์ไว้อยู่ในหอลูกชาย
อืม
หมายเลขห้องหนึ่งศูนย์เจ็ด
อืมก็ศูนย์เจ็ดลงท้ายศูนย์เจ็ดอีก
เออบานนี้เมื่อนั้นผีเล็กน้อยมาห้องบอกในความฝันเลขร่างสิออกศูนย์เจ็ดเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
ป๊าดบ่คันได้ซื้ออยู่ตั้งแต่เว้ากันมาเนี่ย
มาจุดธูปก็ได้ห้าศูนย์เจ็ดอีก
เออ
ไม่จุดก็ได้ห้าศูนย์เจ็ดอีก
มีแต่ศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เลข เออ ไปดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่ค่ะแบบนี้ตรงกัน
โอ้
ไม่รู้ถ้า
คัก
ถ้าไม่มาเราเย็นนี้
อืม
ศูนย์เจ็ดรัฐบาลไทยเล่นได้เลยครับเสี่ยงได้เลยครับ
บ่แน่ บ่แน่เด้อค่ะ รัฐบาลไทย
อืม
เลขงามด้วย
ก็คือว่า เลขของพ่อนี่ไม่หลุดเลยนะพ่อเนาะ
ไม่ไม่ค่อยหลุดครับไม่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 หลุดมาก
ครับ
งวดงวดนี้หนึ่งในนั้นก็ยังมีศูนย์เจ็ดสูตรงวดนี้มีศูนย์เจ็ดตัวเดียวที่ช้อบ
โอ
พ่อจะมีสูตร
ครับ
มีสูตร
สูตรสูตรนี่พ่อเรียนมาจังไดค่ะ สูตรพ่อเนี่ย
สูตรนี้มัน
ไปเรียนเอาบ่จ้าหรือว่าสูตร
ไม่ได้เรียนพอดีน้องสาวเอาให้ทุกงวดน้อง
อืม
ให้ให้น้องสาวเรียนแต่ว่าน้องสาวทำแล้วส่งให้ทุกงวดทุกงวด
อืม อ
เอาทุกงวดทุกงวดเลยเหรอครับพ่อ
ื
ส่งทุกงวดเลยงวดที่ผ่านมายังก็สิบหกเลยเลย
ม อืม
งวดที่หนึ่งมีนากับสิบหกมีนาได้ตัวเดียวกันมันก็มาเจ็ดแปดแปดเจ็ดใช่ไหม
โอ
ครับอื
้
อืม
คัก
ม
งวดก่อนโน้นอ่ะที่มันออกเจ็ดเก้าศูนย์สามได้บนได้ล่างเลย
โอ้
ถ้ามันเข้ามันจะเข้าติดต่อกันสามสี่งวดห้างวดแล้วก็หลุดหนึ่งงวดอย่างเงี้ย
อืมคือ
ครับ
ไม่ใช่เข้าตลอดนะมีหลุดหลุดหนึ่งแล้วก็งวดต่อไปเข้าอีกเนี่ย
ครับ
เข้าคันเข้านี่ เข้าบนเข้าล่างได้บ่พ่อสูตรนี่
เป็นบางครั้งจะบนล่างแต่ว่าเข้าหนึ่งตัวนั้นเข้าแน่นอนทุกแทบทุกงวด
โอ
หนึ่งตัวไม่รู้จะเข้าบนเข้าล่าง
้ พ่อมีสูตรแม่น
มันมีหลักมีหลักตั้งแต่หลักศูนย์ถึงหลักเก้าเนี่ยมันจะเข้าทุกงวดเลย
อืม
ว่าเราชอบหลักไหนมันจะมีหลักมันก็มีแค่สองตัวสามตัวมีหลักเก้านี่
อืม
ก็มีเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าแค่เนี้ย
ครับ
จ้า
หลักเก้านะครับถ้าหลักแปดก็มีแปดสามแปดสองแค่เนี้ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ซื้อหมดทุกตัวเราชอบหลักไหนเราซื้อเอาหลักนั้น
อืม ครับผม
มันเป็นเลขหลักมันเถอะแต่มันเข้าทุกงวด
อืมเข้าทุกงวดเลยนะพ่อเนาะ
อืม
เอาดูตัวเลขคุณพ่อก่อนเนาะ
ป๊าด
นี่
นี่นะครับ
เข้าทุกงวด
ลาววันนี้ห้าศูนย์เจ็ดครับ
เป็นหยังคือลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะตั้งแต่
อืม
อืม
หมู่บ้านเลยเด้นี่ <laughs> ป๊าดใจขึ้น
ถ้ามาศูนย์เจ็ดนี่ทำไงเนี่ย เรา
ไปซื้อรถแล้วนี่พ่อ
เฮ้ย นั่งขออยู่นี่แล้วพ่อ <laughs> ไม่ต้องกลับกรุงเทพแล้ว
ลูกมันจะไปเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ
อ
้
วันนี้วันศุกร์เนาะพรุ่ง
ืม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเอฟ
ไปพรุ่งนี้วันเสาร์
ซี ครับผม
ค่ะ
แนวทางของคุณพ่อนิพนธ์นะครับ
แต่บ้านเกิดอยู่นี่บ่
หืม
บ่ระบือ บ้านเกิด
ไม่ใช่